สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมตึกทาวเวอร์ของชิบะกันนะคะ แล้วพาเดินชมสวนค่ะ ตรงนี้เป็นตู้น้ำค่ะ เราเดินมาตรงนี้เป็นข้างหน้าทางเข้าของตึกทาวเวอร์นะคะ แล้วเราก็จะมาเจอตู้น้ำค่ะ ตู้กดน้ำคือเรียงแบบสวยงามมาก ดูเขาทำนะคะ ดูแบบเขาพ่นสีข้างล่างเห็นไหมคะ แบบสวยงามแบบชวนให้น่าดื่มอ่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ชมตู้น้ำกันนะ ตรงนี้อะค่ะเป็นตึกทาวเวอร์นะคะ ตู้น้ำสวยงามแบบเห็นแล้วฟินเลยแบบเรายืนชมแล้วแบบอู้แบบมันสบายตาเพราะชอบสีด้วย สีสันจะโอเคเลยนะคะ สีสันจะเข้ากับแม่แต้มเลยค่ะ สุดยอดสีสัน มีหลายตู้มากเลยค่ะจุดนี้
วันนี้เราก็จะพามาเดิน วันนี้มาเดินสวนกันนะคะ มาเดินมาดูสวนของญี่ปุ่นว่าเป็นยังไง ข้างบนเป็นตึกทาวเวอร์ ถ้าขึ้นไปข้างบนนะคะ เราก็จะดูวิวได้ค่ะ รอบๆเป็นทะเลค่ะ ข้างหลังนะคะเป็นทะเล แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสวนค่ะ เป็นสวนคือกว้างนะคะ ข้างในกว้าง เราก็สามารถแบบมาวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาวิ่งมาออกกำลังกายกันนะคะ ส่วนตรงนี้กว้างมาก ถ้าเป็นช่วงซากุระนี่ก็แบบจะมีแถวซากุระแบบขึ้นแบบสุดยอดมากเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นท่าเรือค่ะ เป็นท่าเรือส่งสินค้าของเขตชิบะนะคะ ไปใช่หมดเลยค่ะ จะเป็นท่าเรือขนสินค้าส่งสินค้าค่ะ จากในประเทศและต่างประเทศนะคะ คือจุดตรงนี้ค่ะ บรรยากาศดีนะคะวันนี้ เหมาะกับการเดินออกกำลังกายไม่หนาวไม่ร้อนค่ะ จากข้างในเราก็ อันนี้ก็เป็นทางเขาไปตกปลาได้ค่ะ ทางนู้นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะตกปลากัน ทางนี้ก็เป็นสวนค่ะ กว้างมากเลยค่ะ ข้างใน กว้างมาก ข้างหลังเป็นทะเลนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆของอยากให้เพื่อนๆดูว่า ก็ สวนของสวนสาธารณะของญี่ปุ่นเขา เป็นยังไงอยู่ยังไงเขา จะเหมือนของประเทศอื่นๆไหมอะไรเงี้ยก็อยากจะ พาเพื่อนๆมาชมอะค่ะ ถ้าขึ้นไปข้างในอีกก็แบบกว้างมากเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเนี้ยก็จะมีรถเขาเรียกรถอะไรนะคล้ายๆรถไถอะ รถที่ให้นั่งชมในสวนนะคะประมาณ10 นาทีรอบๆเนี้ย ก็จะมีบริการค่ะ ให้นั่งชมสวน บรรยากาศรอบๆค่ะ ข้างหลังก็เป็นทะเล คนก็ไม่เยอะนะคะ แล้วถ้าเกิดจะเป็น บางช่วงเขาจะมีช่วงที่เขาหาหอยกันตรงเนี้ย แล้วน้ำมันก็จะแห้ง น้ำข้างล่างมันก็จะแห้งนะคะ เราก็จะสามารถหาหอยได้ จะเป็นช่วงรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเดือนไหนนะที่แบบ ประมาณเดือน4เดือน5อะค่ะ เขาจะหากันถ้าจำไม่ผิดนะคะ รถนี่ก็จะเยอะเต็ม คนก็จะเต็ม แล้วก็เขาจะมากางเต็นท์อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาต้องหาหอยเขาพาครอบครัวมากัน มันส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนก็จะมี ครอบครัวเขาพาครอบครัวมาเล่นน้ำทะเลกันตรงนี้อะค่ะ จะมีเรือเป็นโรงงาน จะมีเรือเป็นท่าเรือค่ะ เป็นท่าเรือมีโรงงาน เพราะว่าตรงนี้เป็นจุด เรือส่งสินค้าค่ะ จะส่งทางเรือนะคะ จะมาทางเรือแล้วเขาก็จะเป็นของในประเทศและต่างประเทศค่ะ มันบรรยากาศจะโอเคจะดีมาก ข้างหลังเป็นตึก ทาวเวอร์นะคะ ข้างบนเราดูวิวได้ เราชมวิวนะคะ ด้านข้างบน ก็ข้างบนชมวิว ข้างๆเป็นทะเล รอบๆก็จะเป็นสวนกับอันนี้ทะเลใช่ไหมคะ รอบๆก็เป็นสวนอันนี้ค่ะ กว้างมากนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุด ท่องเที่ยวของ ญี่ปุ่นจุดหนึ่งค่ะ ของญี่ปุ่นของเขตชิบะค่ะ เพราะว่า ทาวเวอร์ตึกทาวเวอร์นี้จะมีทุกจังหวัดมีทุกเขตค่ะ ที่ชิบะก็จะจุดนี้นะคะ ห่างจากบ้านก็ประมาณ2 กิโล ปั่นจักรยานมาได้ค่ะ ตึกนี้นะคะ คลิปนี้ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ